สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรไดมอนด์ GO วันนี้เราจะมารีวิวการกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ <laughs> นี่ครับ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ ให้ทายดูก่อนว่ากี่บาท และเดี๋ยวกินเสร็จจะบอกราคา <laughs> มีลูกชิ้นอยู่หนึ่งลูกครับนี่ ลูกชิ้นหนึ่งหน่วย แล้วก็ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวรวมลูกชิ้นยักษ์นะครับ มีเนื้อหมู นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เนื้อหมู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  นี่เห็นไหมนี่ นี่ผมสั่งเป็นวุ้นเส้นวุ้นเส้น เราปรุงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่เป็นน้ำตกครับน้ำตก ชอบกินแบบน้ำตก มันหวานหอมอร่อย และที่สำคัญคือ ลูกชิ้นยักษ์นะครับอ๋อ <laughs> ว่าแล้วก็โซยลูกชิ้นก่อนเลยครับลูกชิ้นนี่เป็นลูกชิ้นอย่างไร
ชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเนื้อจัมโบ้จัมโบ้ลูกชิ้นจัมโบ้เราสั่งเป็นวุ้นเส้น ผักสด รู้สึกว่าวุ้นเส้นเราจะเริ่มอืดแล้วครับ หมู อร่อยมากครับ น้ำรสชาตินัว ซื้อมากินที่บ้าน ปลอดภัยกว่านั่งกินที่ร้าน ลูกชิ้นจัมโบ้ จัมโบ้ เปิ้นหื้อน้ำน้อย หรือว่าวุ้นเส้นของมันจะเริ่มใก้
จับพอดีแหละ
นะ
กินเยอะเนาะ อิ่ม
เวลากินก๋วยเตี๋ยวนี่ ทุกคนกินลูกชิ้นก่อนหรือหลัง หรือกินไปพร้อมกัน มันมีหลายๆ คนหลายๆ ประเภทนะ บางคนกินลูกชิ้นก่อน บางคนเอาไว้กินทีหลัง ของผมกินพร้อมกันไปเลย อร่อย โอ้ย กินน้ำก่อน กินไปกินมาจะหมดละ เฉลยครับ เฉลย ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นจัมโบ้ถ้วยนี้ 35 บาทครับ พิกัดบ้านป่าขุย ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงแดงนะ โฆษณาให้เขาหน่อย อร่อย ก๋วยเตี๋ยวจัมโบ้นี่ 35 บาท อิ่มจุกๆ ครับ โอเค แค่นี้ครับ วันนี้ บ๊ายบายครับ เพชรไดมอนด์ GO นะครับ ติดตามกันด้วย บ๊ายบายครับ